แบบใช้เป็น สี่ เค นะครับผม render ออกมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้ครับ ถือว่าในการ render ดูครับ ดูครับนี่ ดูครับ ไม่แตกต่างกับ iPhone สิบสาม เลยครับ ถือว่าในการจัดการถือว่าดี ส่วนต่างในการ สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับผมวันนี้ผมจะมานะครับรีวิวนะครับผม iPhone สิบสอง mini นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าเป็นไงบ้างครับในการใช้งานในปีนี้ เรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เล่นเกม แล้วก็การใช้งานชีวิตประจำวันนะครับจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าตัวนี้ผมใช้มาครับเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับ iPhone สิบสอง mini นะครับผมชอบมากนะครับในการใช้งานตัวนี้ครับผมเอาไว้ถ่ายวิดีโอ สังเกตครับวิดีโอบางคลิปนะครับจะใช้ด้วย iPhone สิบสอง mini นะครับผมในช่องผมถือว่าคุณภาพของวิดีโอคือดีมากครับในการใช้งานรู้สึกว่าการใช้งานครับมันเบาสุดครับเบากว่า iPhone สิบสาม mini นะครับเกือบเกือบประมาณเจ็ดกรัมนะครับแต่มันก็มีส่วนต่างอะไรมากมายครับแต่ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเบาสุดเลยที่ผมชอบครับการจับการใส่กางเกงแบบนี้เห็นไหมว่าใส่ถุงครับมันดีมากในการจับครับวัสดุมันก็แข็งแรงและทนทานครับอันนี้ผมใช้นะเห็นไหมครับว่าวัสดุมันโอเคนะครับ body มันเป็นเหมือน iPhone สิบสาม mini ครับแต่ติ่งมันจะใหญ่กว่านั้นครับหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ ครับสีสันหน้าจอสวยงามแน่นอนครับเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับในการใช้งานครับเรื่องหน้าจอนี้ผมว่าโอเคมากผมชอบมากครับในการพกพาแล้วก็ในการใช้งานครับมันรู้สึกแบบดูครับว่า มันโอเคมากครับสแกนใบหน้าก็สามารถสแกนผ่านแมสได้นะครับนี่เห็นไหมว่ามันไหลลื่นมากครับถึงแม้ว่าหน้าจอเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเหมือนกับ iPhone สิบสาม เลยครับแต่ความเลื่อนไหลมันถือว่าใช้งานนะครับเล่นเกมถือว่าตอบโจทย์ครับเพราะว่ามันเบามือครับไม่เมื่อยมือครับเวลาถือบางทีครับผมเล่นเกมด้วย iPhone สิบสาม Pro Max ผมรู้สึกว่ามันหนักครับเวลาเราพกพาอย่างเงี้ยมันหนักจริงครับแต่รุ่นนี้ครับมันก็แลกมาด้วยที่หน้าจอที่เล็กแต่ผมว่าหน้าจอขนาดเนี้ยมันเป็น iPhone ที่แบบจับมือเดียวแล้วเอาอยู่มากครับในการใช้งานนะครับในเรื่องการจับการถือและวัสดุครับก็โอเคมากแข็งแรงแน่นอนครับแล้วก็เรื่องกล้องนะครับผมคุณภาพของกล้องคือโอเคมากการถ่ายวิดีโอครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังถือว่าตอบโจทย์มากครับแค่ไม่มีโหมดภาพยนตร์เฉยๆครับต่างกับ iPhone สิบสาม mini ผมว่ากล้องคุณภาพใกล้เคียงกันมากครับกับ iPhone สิบสาม mini ผมไม่ขอพูดเรื่อง iPhone สิบสาม Pro Max นะครับเพราะว่ามันคนละราคานะครับผมจะพูดเรื่อง สิบสาม mini แต่ผมว่าราคาตอนนี้ราคามันต่ำๆประมาณ สองหมื่น ครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับที่เราไปใช้งานกับตัว iPhone นะครับผมนี่เลยเห็นไหมครับว่าเวลาผมถ่ายรูปครับผมรู้สึกว่ามันถ่ายแล้วมันสวยงามดีครับดูดูครับก็มันไม่ขี้เหร่เลยครับผมมันมีเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ wide นะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมในการใช้งานนะครับนี่ผมเข้าดูหนังฟังเพลงใน YouTube ลำโพงสองตัวถือว่าเสียงดังแล้วก็ฟังชัดดีนะครับกับตัวนี้ตอนนี้ผมว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับผมกับตัวนี้ดูนะครับว่าผมจะเปิดเพลงให้ดูนะดูนะว่าเสียงดีขนาดไหน ดูครับ ดูครับ นี่อันนี้คือลำโพงสองตัวนะครับ
ตั้งแต่วันที่เจ้าหมดใจ ตั้งแต่ใจบ่มีสิทธิ์ส่งออกไปความคิดฮอดหลา
เห็นไหมครับว่าลำโพงสองตัวคือเสียงดีมากครับ
ย ความฮักเมิดใจ
แต่มันอาจจะจอไม่ใหญ่นะครับ เวลาดูหนัง
เฮ็ดคือจั่งปลาเข็ง
หรือว่าดูพวกคอนเทนต์ต่างๆครับ ผมว่ามันยังจอเล็กเนาะแต่มันก็โอเคครับ โอเคมากเวลาพกพาครับ และการเชื่อมต่อล่ะครับผมผมแบบออกกำลังกายเงี้ยผมชอบถือมินิไปมาก เพราะว่ามันเบาครับเวลาเราวิ่งเราอะไรครับถ้ากับหูฟัง AirPods มันก็เชื่อมต่อไม่อย่าง ไม่หลุดแน่นอนครับในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์ผมมากครับกับตัวนี้ครับ ผมชอบมากนะ จริงๆ เรื่องกล้องนี่ผมให้ผ่านแน่นอนครับ ผมถ่ายวิดีโอเยอะมากกับตัวนี้เรื่องกล้องนี่ผมให้ประสิทธิภาพคือโอเคมาก กันสั่นคือดีไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ถ่ายวิดีโอคือดีมากเดี๋ยวผมให้ดูจริงๆครับ ผมถ่ายวิดีโอจริงๆนะครับ ผมในการใช้งานนะครับ ผมดูครับ เห็นว่าผมใช้ถ่ายรีวิวที่เป็นรุ่นนะครับ ผมบางรุ่นผมก็ใช้ถ่ายเลยเห็นไหมครับว่าเห็นไหมเห็นไหมครับว่าคุณภาพกล้องคือดีมากครับ หน้าชัดหลังเบลอคือดีมากครับเห็นไหม นี่ คือประสิทธิภาพของกล้องก็เกือบเกือบเท่า iPhone สิบสาม แล้วกันครับในการใช้งานครับ แต่คุณภาพมันอาจจะไม่สู้แต่ผมว่าคุณภาพกินขาดนะครับ แล้วก็มีนะครับผมการกันน้ำครับผมที่ ไอ พี หกแปด ครับ เป็นรุ่นเลยครับที่สามารถกันฝนกันอะไรสามารถใช้งานโปรสถานที่ผมว่าโอเคมากกับ body ตัวนี้นะครับ แต่ลืมครับความลึกไม่เกิน หก เมตรนะครับผมในการใช้งานและสูงสุดระยะเวลาในการแช่น้ำ สามสิบนาทีเขาป้องกันแค่อุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้ว่ากันน้ำแต่ผมว่ารู้สึกชอบมากครับกับอุบัติเหตุ แต่ว่าเวลาเราโดนทำตกเนี่ยมันก็โอเคมากครับในการในการใช้งานนะครับผมนี่เลยนี่ครับชอบมากเลยครับกับ body body มันจับมือดูครับ มันจับพอดีมือมากครับผมในการใช้งานครับผมชอบมากเลยครับผมในการใช้งานและรุ่นนี้นะครับผมสามารถใช้กับ MagSafe นะครับซึ่งเป็นแม่เหล็กที่เอาไว้ชาร์จแบตไร้สาย ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครับในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครมีงบผมว่า iPhone สิบสาม mini หรือ iPhone สิบสาม ก็ถือว่าโอเค แต่นะครับผมผมว่าตัวนี้ครับ ซี พี ยู เอ สิบสี่ Bionic ถือว่า ซี พี ยู แบบ หก core ถือว่าเล่นเกมตอนนี้คือเล่นดีมากครับ ผมว่า เอ สิบห้า กับ เอ สิบสี่ ผมประสิทธิภาพในการใช้งานผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมาก แต่ประสิทธิภาพในการแบบว่าเล่นเกมมันหนักๆเกินๆอย่างเงี้ยก็ เอ สิบห้า ครับประหยัดแบตกว่าครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเกือบๆทั้งวันถือว่าโอเคมากในการใช้งานนะครับ เห็นไหมว่าผมตัดต่อนะครับใน Luma Fusion นะครับในปีนี้ถือว่า render ดูดูดูแถบครับ ดูแถบ render ผมครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เดี๋ยวเดี๋ยวย่อให้ดูครับ ดูครับว่าผม render ภาพแบบใช้เป็น สี่ เค นะครับ ผม render ออกมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้ครับ ถือว่าในการ render ดูครับ ดูครับนี่ ดูครับ ไม่แตกต่างกับ iPhone สิบสาม เลยครับ ถือว่าในการจัดการถือว่าดี ส่วนต่างในการ render ประมาณ สามถึงสี่ วิครับ ไม่แตกต่างกันมากครับ ในเรื่องการ render ผมว่าผมบางทีผม render ไว้แล้วผมไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็เสร็จแล้วครับ ไม่ต่างกันเลย เพราะว่าส่วนต่างมันแค่ประมาณไม่เกินสิบวิแล้วกันผมตีให้ครับ ในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับกับตัวนี้ครับ ตัวนี้รองรับคลื่น ห้าจี นะครับ ตัวนี้รองรับคลื่น ห้าจี เหมือนกันทุกประการนะครับ ผมในการใช้งานนะครับ นี่เลยครับ แค่ไม่มีโหมดภาพยนตร์เฉยๆครับ เรื่องกล้องครับ ผมว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับผมในการใช้งาน แต่โอเคนะครับ มันคุ้มดีนะ กับตัว สิบสอง mini ครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วครับ ต้นคือ สองหมื่น นิดๆแหละ แต่อาจจะซื้อพร้อมโปรครับผม มันอาจจะมีนะครับผมในการใช้งานนะครับ ผมชอบนะตัวนี้ผมชอบมาก ถ่าย สี่เค ได้หน้าหลังนี่คือฟินมากครับผม ทุกฟังก์ชันคล้ายๆกับตัวนะครับผม iPhone สิบสาม mini เลย ไม่แตกต่างกันมากมายครับผม ในการใช้งานนะครับ พวกรองรับ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เหมือนกันทุกประการนะครับ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มี Face ไอ ดี นะครับ ซึ่งครับติ่งมันอาจจะใหญ่กว่า แต่ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ผมไม่ได้เกะกะสายตาผมมากครับในการใช้งานนะครับ และก็เคสนะครับผมก็ใช้เป็นของนี้ประจำครับ มันจับสบายดีมากครับ เวลาเราใส่กางเกงครับผมมันก็โอเคมากครับในการใช้งานนะครับผมกับรุ่นนี้ผมว่าเป็นในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเครื่องที่เอามาใช้งานเป็นเครื่องหลักก็ได้ หรือว่าใครจะเอามาถ่ายวิดีโอ เอามาถ่าย vlog ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปวดแขนเรามากครับในการใช้งานนะครับผมถือว่าตอบโจทย์ของพีมากเลยครับผมในการใช้งานของ iPhone สิบสาม mini iPhone สิบสอง mini ผมว่ามันไม่ค่อยแตกต่าง แต่ถ้า iPhone สิบสี่ mini นะ ให้อนาคตมี ผมก็จะมองดูอยู่ครับ เพราะว่า iPhone สิบสอง mini ผมก็ยังใช้ดีอยู่นะ เล่นเกมทุกอย่างจบแน่นอนครับ แล้วปรับได้สูงสุดนะครับผม แล้วก็สามารถนะครับผมจ่ายภาพยนตร์นะครับ ถ้ามันจอเล็กแล้วก็ฉายนะครับผมตัว AirPlay ครับผมเข้าไปยังทีวีนะครับผมสามารถฉายได้ปกตินะครับผมในการใช้งานนะนี่เลยสำหรับวันนี้ผมก็จะจบนะครับในการรีวิวนะครับผมในตัว iPhone mini นะครับผม iPhone สิบสอง mini ในปี สองพันยี่สิบสอง เพียงเท่านี้นะครับ ว่ามันเหมาะไหมผมว่าราคาตอนนี้อาจจะลงต่ำกว่า สองหมื่น ผมว่ามันคุ้มนะครับผมในการใช้งานสำหรับใครที่ชอบเบาๆ สบายๆ ไม่ชอบจอใหญ่หรือว่าชอบที่มันพกง่ายครับผม iPhone สิบสอง mini คือตอบโจทย์แน่นอนครับ แรงเล็กแน่นอนครับผมในการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ